สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาถ่ายคลิปนอกสถานที่นะฮะ วันนี้ผมจะมาลอง top speed ของ Yamaha Mate ร้อย ซึ่งเป็นรถสองจังหวะนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยนะกันนะครับ ว่าความเร็วสูงสุดเนี่ย ของเขาจะอยู่ประมาณไหนนะฮะ โอเคไปกันเลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับ top speed ของ Mate ร้อยนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ